เอาละผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนี่ยบริการ Lankaboy เช่นเคยนะครับผมในอยู่ในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะรีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่าอีกเช่นเคยนะครับผมตามฉบับตามแบบตามฉบับตามตามทุกๆ อี พี นะก็คือส่วนมากจะมารีวิวเป็นของเล่นในลายก็อตซิลล่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อี พี นี้นะครับผมเป็น อี พี พิเศษ ไม่ใช่พิเศษเป็น อี พี ที่ผมนะครับผมจะมาซีจะมารีวิวของเล่นในซีรีส์ sh monsterarts นั่นเองครับผมซึ่ง จะไม่ใช่เอ่อ sh monsterarts คองหรือ Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะผมนั่นก็คือเจ้า แตน นี่ครับ sh monsterarts Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ The Emergence of Godzilla Version นะผมก็คือตัวนี้เป็น Godzilla ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะจากหนังเรื่อง Mothra ปะทะ Godzilla นั่นเองครับผมแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ในยุคโชวะนะตัวนี้จะเป็นยุคเฮเซนะผมก็ที่จริงตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่หนึ่ง ความแตกต่างของมันก็คือการลงสีครับผมการลงสีเวอร์ชันนี้จะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นคลุกฝุ่นนั่นเองครับผมตามฉบับในภาพยนตร์นะที่เหมือนกับมันโผล่มาจากฝุ่นดินเป็นฝุ่นๆนะก็คือ สีประมาณเนี้ยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้ากล่องกันเลยนะผมหน้ากล่องก็จะมาในรูป Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเขียนว่า sh monsterarts Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ The Emergence of Godzilla Version นะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ Bandai เหมือนเดิมผมก็เป็น Tamashii Era แล้วก็จะเป็นโลโก้ Godzilla อย่างนี้นะผมในปี อันนี้จะเป็นของปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็ โอเคเลยแล้วก็ด้านบนจะเป็นรูปกรงเล็บอย่างนี้นะครับผมตามด้วยชื่อนะ ด้านข้างจะเป็นด้วยชื่อนะครับผมอย่างนี้ ด้านนี้จะเห็นหน้าตาของเจ้าตัว Godzilla ด้วยนะนิดนึงนะแล้วก็ ข้างล่างเหมือนเดิมครับภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะแล้วก็ข้างหลังครับผมจะเป็นบอกรายละเอียดต่างๆครับว่าตัวงานมันจะมีอะไรบ้างนะผมก็คือ นี่เห็นได้ชัดว่ามันจะมีเป็น Atomic Breed มาให้หนึ่งอันนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวงานจะมีลักษณะประมาณนี้นะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือนั่นแหละสีมันเห็นไหมจะเป็นการลงสีแบบเหมือนสีคลุกฝุ่นนั่นเองครับผมก็โอเคผมสำหรับตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ ของเรานะก็เดี๋ยวผมจะไปทำการแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ The Emergence of Godzilla Version นะครับผมหรือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่คลุกฝุ่นนั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่สองของเจ้า Godzilla ตัวนี้แล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมให้มาดูรายละเอียดที่กล่องกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้อาจจะมองไกลไปหน่อยนะก็ตัวนี้ก็คือเป็นของแบรนด์ไดทามาชิเอร่าเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับตรงนี้เห็นไหม อ่ะโฟกัสหน่อยผมปุ๊บ อ่ะ สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้นะก็ค่อนข้างจะเก่าใช้ได้เลยนะประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับผมก็ข้างๆก็ประมาณนี้นะผมส่วนข้างหลัง นี่ ประมาณนี้เลยครับผมก็คือเป็นเวอร์ชั่นคลุกฝุ่นนั่นเองนี่จะมีเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสีลงสีมาแบบคลุกฝุ่นนะแบบมีเหมือนกับมีฝุ่นฝุ่นมาเกาะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เหมือนเวอร์ชันปกตินะครับผมเวอร์ชันปกติจะเป็นสีดำนะครับผมนะโอเค ก็ไม่มีการรอช้านะทุกคนเดี๋ยวจะมาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ากล่องตัวนี้นะ มีขนาดประมาณว่าพอๆกับ หนึ่งเก้าห้าสี่ เลยอ่ะหรือว่าเล็กกว่าอีกสักนิดนึงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจผมไม่มีให้เทียบแล้วตอนเนี้ยก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับทุกคน ปั๊บอ่านี่มันก็มาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์ของ sh monsterarts ทั่วๆไปเลยนะครับ โอเคนี่ขออนุญาตปึ๊บตั้งกล่องไว้ตรงนี้นะครับ ปั๊บอ่าตรงนี้ได้ไหม ตั้งโชว์ตรงนี้นะครับผมโอเคตัวงานนะครับผมก็จะมาในอ่ากล่องพลาสติกพลาสติกนะครับผมแบบนี้เหมือนเดิมเลยตามสไตล์ของทาง sh monsterarts นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับใบคู่มือมาให้นะครับผมหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น เอ่อขาอย่างเงี้ยขาพลาสติกขาที่รองมาให้อันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นฐานมาให้นะผมไว้สำหรับเล่นกับ Atomic Breed นั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะแต่แป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวงานกันก่อนดีกว่านะทุกคนนะตอนนี้กล้องโฟกัสไม่เอ่ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ปั๊บ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะทุกคนนะตรงนี้เนาะ ปั๊บ อ่ามาแล้วนี่นะครับผม Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับผม The Emergence of Godzilla Version นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างแรกก่อนอย่างแรกก็คือเจ้าเอ่อลำแสง Atomic Breath ของมันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยเห็นไหม ซึ่งผมรู้สึกว่า เห็นไหม มันไม่เหมือนกับเวอร์ชันอื่นๆนะที่เป็นแบบมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะแต่ว่านี่เป็นเหมือนเป็นธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่า เอ่อแข็งครับผม แบบแข็งเนี่ย เห็นไหมแบบ แข็งอะโคตรแข็งเลยแข็งแบบโอ้โหตีเจ็บนิ้วเลยเนี่ยนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า Atomic Breath ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราดูที่ตัวงานดีกว่านะครับผมตัวงานนี่มาแล้วครับผม เจ้า Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ ของเรานั่นเองนี่เป็นไงล่ะทุกคน ซูมหน่อยไหมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ นี่ครับผมก็จือก็ก็ก็จืออะไรก็คือ Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับผมนี่เห็นไหมจะมาเป็นรูปแบบ Action Figure เหมือนเดิมเลยนะครับผมตามสไตล์ sh monsterarts นะครับผมแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะทุกคน จะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับผมตัวเล็กมากๆเลย จริงๆ ตัวเล็กนะ เล็กกว่า สองพันสี่ อีกเนี่ย ตัวนี้รู้สึกว่าตัวจะเท่า หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะผมก็สามารถขยับได้ ทุกส่วนเหมือนเดิมนะผมตามสไตล์ของ sh monsterarts เลยนะผมแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะขยับเยอะเท่าไหร่เพราะว่ากลัวแบบมันจะหลวมมันจะอะไรนะ ตอนนี้มันยังไม่หลวมมากเท่าไหร่นะก็คือ ยังไม่หลวมอ่ะเออง่ายๆแต่ก็คือไม่อยากขยับเยอะเดี๋ยวกลัวมันจะหลวมนะครับ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ตรง อ่าปากสามารถอ้าปากได้เหมือนเดิมนะครับผมปั๊บแน่เห็นไหม นี่ปั๊บ นี่แล้วก็จุดจุดสังเกตสำคัญของก็อตซิลล่าภาคนี้นะครับผมก็คือคิ้วของมันครับผมจะเห็นได้ว่า คิ้วของมันคือจะหนามากนะทุกคนเห็นไหมคิ้วโคตรหนา เนี่ยเนี่ยคิ้วหนามาก เห็นปะโอ้ยกล้อง นี่คิ้วหนามากนะครับผมตัวนี้แล้วก็ดูที่ดวงตาของมันอะเหมือนจะมีอะไรเคลือบมาสักอย่างหนึ่งนะทำให้แบบมันดูเป็นลูกตาหน่อยนะ เห็นไหมโอ้ยไม่โฟกัสอีก นี่แล้วดูรายละเอียดใกล้ๆหน่อยนี่เอาส่องไฟหน่อยปั๊บนี่ ดูการลงสีครับผมในส่วนข้างใต้เท้าไม่มีอะไรนะแล้วก็ ดูการทำสีนี่ สวยครับทุกคนสวยอีกแล้วตัวนี้คือไม่มีงาน sh Monster ตัวไหนที่ไม่สวยเลยผมบอกเลยสวยเกือบทุกตัวเอาจริงๆอ่ะ แล้วก็มือเนี่ยดูดูขนาดเทียบกับมือผมนี่มือผมเล็กมากเลยนะทุกคนก็คือขนาดเล็กมากนะครับผมนะ เล็กกว่างาน Playmate อีกเนี่ยแล้วก็คือเราสามารถขยับได้ทุกส่วนเลยครับผมแล้วก็จะจัดท่าเป็นท่าอะไรก็ แล้วแต่เราเลยได้หมดทุกท่านะครับผมน่าจะท่ายืนอย่างนี้อ่าให้มันยืนตรงหน่อยให้มันก้มลงหน่อยปึ๊บให้มันเงยขึ้นหน่อยก็โอเคแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วนะคือไม่อยากจะขยับเยอะนะครับผมโอเคแล้วก็มาดูที่ถาดของแถมตรงนี้มาให้นะครับผมก็ จะเป็นเสา หนึ่งอัน ปั๊บอันนี้นะครับผมก็จะมีเป็นถาดมาให้อย่างนี้นะครับผมถาดรองนะแล้วก็ แค่ใส่เข้าไปครับผมให้ตรงล็อก ปั๊บอ่ะแค่นี้เห็นนะเห็นไหม แล้วก็ฝั่งด้านนี้น่าจะแค่จะใส่อ่าเจ้า Atomic Breed เข้าไปนะผมเป็นรูอยู่แล้วปั๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับผมน่าจะได้แล้วอ่ะ ส่วนลักษณะหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเมื่อใส่ไปแล้วเห็นไหม นี่แล้วก็แค่เอาก้อนของเรามาอ้าปากครับ ปั๊บแล้วก็ใส่นี้เข้าไป น่า เป็นไงล่ะทุกคน เท่ไหม เออโคตรเท่เลยอ่ะดูสิดูความนี่เท่มาก เนี่ยถ้ายืนคู่แบบกับเอฟเฟกต์ Atomic Breath อย่างเงี้ยคือสวยมากนะครับทุกคนนะ นี่มุมมุมดูมุมข้างหน้าหน่อย ปั๊บ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะประมาณนี้เลย อ่าเป็นไงล่ะกำลังพ่น Atomic Breath เลยเนี่ยมุมนี้นิดนึงโอเค นี่ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า Godzilla หนึ่งเก้าหกสองนะผมก็ตัวนี้นะผมผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีทุกคน คือเอาจริงๆนะรายละเอียดมันก็คือ สวยการลงสีก็สวยมากอันนี้คือ ผมผมไม่ตัวนี้ผมว่าไม่มีข้อติอะไรเลยนะคือความคิดของผมล้วนๆเลยนะคือยังไม่มีข้อตินะครับตัวนี้เพราะว่าการลงสีดูสิ เห็นไหม สวยจริง ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย แล้วก็จุดขยับอะไรก็ตามสไตล์ sh monsterarts ทั่วไปนะครับผมตัวนี้ผมให้สัก เก้า เลยอะ เก้า จริงๆนะ แต่ที่ให้ให้หักไปหนึ่งคะแนนเพราะว่าตรงหางมันเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่คือตรงเนี้ยเห็นไหมนิดเดียวนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับผมสำหรับเวลาเล่นเนาะเวลาจัดท่าอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ เอ่ออะไรนะ อ๋อใช่ที่ผมหักคะแนนไปเพราะมันตัวเล็กด้วย แต่ก็เขาอาจจะทำให้มาเหมือนกับแบบต้นฉบับก็คือตัวเล็กๆประมาณนี้แหละมั้งเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนก็โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับตัวนี้ก็คือ The Emergence of Godzilla Version นะครับผมก็ท่านไหนเห็นกันว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมส่วนราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อตอนนี้นะก็คือ สามพัน ก็เห็นได้อยู่ครับผมนะราคาโหดมากตั้งแต่เมื่อก่อนหลายปีก่อนหน้านี้คือต่ำกว่า สามพัน ต่ำกว่า สองพัน ก็ก็เคยเห็นนะประมาณประมาณนั้นนะประมาณ สามพัน แล้วกันผมตีไว้สัก สามพัน แล้วกันนะเพราะว่าแพงนะครับตอนนี้ของราคาขึ้นเยอะมากนะครับผมโอเคก็คงไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขออนุญาตลาไปกับเจ้า sh monsterarts Godzilla หนึ่งเก้าหกสอง The Emergence of Godzilla Version ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เออที่สำคัญถ้าอยากท่านอยากหาคือหาในกลุ่มไม่ก็ในเว็บต่างประเทศนะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ ปึ๊บแน่บ๊ายบาย